สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่เขื่อนเรียงหินจังหวัดชัยนาทนะครับเพราะว่าวันนี้มีงานประกวดบอนไซนะครับอย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะฮะผมจะมาดูว่าไม้ที่ติดรางวัลแบบยอดเยี่ยมเนี่ยนะครับจะมีราคาสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เจ้าของเนี่ยเขาเลี้ยงดูมายังไงนานแค่ไหนนะครับมีทีเด็ดเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปชมด้วยกันครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามีไม้มาประกวดเยอะแยะเลยนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นไม้ที่เป็นรูปทรงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ซากนะครับ เป็นไม้กลุ่มกอนะครับ หรือว่าไม้เกาะหินนะครับเนี่ยฮะฝั่งนี้ก็มีเยอะแยะเลย นะครับ เรื่องแต่ว่าวันนี้ที่เขาจะประกวดกันหลักๆนะครับ ที่เป็นไม้เบสเนี่ย รู้สึกว่าจะมี2แบบนะครับ ก็คือเป็นไม้ทรงต้นกับไม้ไม่ทรงต้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าเห็นว่ากำลังจะตัดสินแล้วด้วย ตอนนี้นะผมก็มาอยู่กับ รางวัลชนะเลิศนะครับ ของเป็นไม้ประเภทไม่ทรงต้นนะครับ อันนี้เรามาคุยกับทางเรียกว่าอะไรดีล่ะ ชมรมของ
ชมรมจังหวัดระยอง
ชมรมบอนไซจังหวัดระยองนะครับโดยตัวแทนนะครับคุณลุงอะไรครับเนี่ย
ครับ ตัวแทน ลุงนายครับ
คุณลุงนายนะครับคุณลุงนายมาจากชมรมบอนไซจังหวัดระยองนะครับ
ครับ ครับ
ก็คืออันนี้เรามาในนามเป็นตัวแทนของต้นไม้ต้นนี้
ครับ
ไม่ใช่เจ้าของนะบอกก่อน
ไม่ใช่เจ้าของครับ
ไม่ใช่เจ้าของ แต่บอกได้นะแต่ต้นไม้ต้นนี้เป็นไม้อะไรครับเนี่ย
เป็นชาครับ
เป็นต้นชา
ชาฮกเกี้ยน
อ๋อชาฮกเกี้ยน
ครับผม
นะครับเป็นลักษณะของไม้เกาะหินเนาะ
ไม้เกาะหินไม่ทรงต้นครับ
ครับ ไม่ทรงต้นนะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยอายุไม้ประมาณสักเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณ เกือบ20 ปีแล้วครับ
เกือบ20 ปีเหรอครับอ๋อก็อายุมากเลยพอสมควรแล้วก็ขนาดเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่
ครับ ใหญ่ครับ
ครับคือจัดเป็นไม้ประเภททรงใหญ่แล้ว
ทรงใหญ่ จะสูงแล้ว มันก็ตามหินไปครับ
ครับ
หินใหญ่
อันนี้เนี่ยปกติเราเลี้ยงดูให้มันอยู่ทรงอย่างเงี้ยมันต้องทำยังไงบ้างครับคร่าวๆ
อ๋อต้องคอยดูแล
ครับผม
ตัดแต่ง
ดูแลตัดแต่ง
ดูแลตัดแต่งครับผมถึงเวลาใบแก่ก็ต้อง ลิดใบใหม่ปิดใบใหม่
อ๋อ อ๋อ
เพื่อให้มันแตกใบใหม่
แต่
มันจะได้แตกใบเสมอ
ยังมัน อ๋อ คือเราก็ต้องเขาใช้เรียกว่าอะไรนะครับ วิธี cutting อะไรมันใช่ไหม
ครับผมต้องลิดต้องตัดใบใหม่ ลิดใบใหม่ ต้องลิดทั้งต้น
ไอพวกการลิดการอะไรเนี่ย ปกติเราทำกันเป็นประจำอะไรเดียวทุกเดือนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
พอใบแก่ครับ
อ๋อดูตามใบแก่เลย
ดูตามใบแก่ต้องลิดครับต้องลิดให้หมดให้มัน ถ้าลิดไม่หมดปล่อยใบร่วงแล้วไม้จะแตกไม่เท่ากัน
อ๋อ
ต้องลิดพร้อมกัน
สู้เราตัดแต่งไปเลยดีกว่า
เรา
แล้วพอแตกมามันก็จะเริ่มแตกเขียวๆเขียวๆพร้อมๆกัน
พร้อมกันครับ
อ๋อแก่ก็แก่พร้อมกัน
พร้อมกันครับ
อ๋อ
ถ้าตัดแต่งถ้าไม่ตัดแต่งปล่อยให้ใบร่วงเอง
ครับ
ไม้ก็จะแตกไม่เสมอก็จะไม่สวย
แล้วพวกเรื่องของการเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ก็อยู่ที่ว่าสภาพของดินครับ
ครับผม
ถ้าดินหมดอายุเมื่อไหร่เราก็ต้องเปลี่ยนมานั้น
อ๋อดินมีหมดอายุได้ด้วย
มีครับเพราะมันเป็นไม้กระถาง ไม้ที่อยู่ในกระถางใช้ดินน้อย
ได้ดินน้อยแต่ไม้มันยังกินอยู่ปกติ
กินอยู่ปกติครับเราต้องดูแลรักษาใส่ปุ๋ยฉีดยา
อ๋อก็คือเรียกว่าเหมือนไม้จริงๆนั่นแหละ
ครับผมเหมือนไม้จริงทุกอย่างครับมากกว่าด้วยซ้ำ
มากกว่าด้วยซ้ำ
ครับจะดูแลมากกว่าไม้ที่อยู่ในดิน
ครับ
ไม้ในกระถางต้องดูแลให้มากกว่า ถ้าดูแลไม่มากกว่า ไม้ก็จะไม่สวย
ครับผม
ก็จะรักษาทรงสภาพไว้ไม่อยู่
ครับอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะ
ครับผม
แล้วก็ส่วนเรื่องของ เรื่องสำคัญนะครับ ที่วันนี้ผมถาม
ครับ
ที่คุณผู้ชมเขาค่อนข้างจะอยากรู้นะครับ
ครับ
นั่นก็คือเรื่องของราคาไม้นะครับ ไม้แบบนี้ฟอร์มนี้ชนะเลิศอย่างนี้ พอประเมินได้ไหมครับเอาเป็นราคาประเมินแล้วกันเองเราไม่ใช่เจ้าของเราแต่ว่าเราขอประเมินดู
ประเมินได้ครับเพราะไม้ต้นนี้ก็จะทำอยู่ร่วมกัน
ครับ
เพราะในชมรมบอนไซระยองนี่จะช่วยกันทำ
เอาช่วยกันทำอยู่แล้ว
ช่วยกันทำจะทำอยู่ร่วมกัน ตอนนี้ก็ประเมินอยู่ 200,000 ขึ้น
200,000 up แน่นอน
แน่นอนครับราคาประเมินฮะประเมินเบื้องต้นแต่จะมากกว่านั้น
จริงๆแล้วมันของแบบนี้ก็อย่างที่ผมเคยบอกคุณผู้ชมนะครับมันไม่ได้มีราคากลางนะ
มันไม่มีราคากลางครับ
บางทีมันเป็นราคาไม่อยากขายด้วยซ้ำ
เป็นราคาที่ไม่อยากขายใช่ครับถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นราคาคุณผู้ชมก็ต้องไปลุ้นเอา
ครับต้องไปลุ้นเอาใช่
<laughs> ว่าถึงเวลาที่เขาอยากขายหรือยัง
ใช่ครับถูกครับถ้าเจ้าของเขาไม่อยากขาย
ครับ
ราคาสูงเท่าไหร่ก็
ใช่
ไม่สามารถจะซื้อเขาได้
ใช่ใช่
มันของมันนี่มันอยู่ที่จิตใจครับ
จริงด้วย
มันอยู่ที่ความรัก
เดินทางมาจากระยองนี่คือมาตั้งแต่เมื่อคืนเลยป่ะครับเนี่ย
ผมมาเมื่อเช้าครับ
อ๋อมาถึงนี่แต่เช้าเลย
ครับผมมาออกจากระยองมาตี 4
โอ้โหนี่ตรงนี้ชัยนาทนะคุณผู้ชมนะ
ครับผม
มาจากระยองโดยตรงเลย
ครับ
ก็เรียกว่าวันนี้มาเอาไม้มาเท่าไหร่ครับเนี่ยวันนี้
11 ต้นครับ
อ๋อเห็นว่าได้รางวัลไปก็หลายต้นอยู่โอ้โห แล้วต้นหนึ่งต้นเป็นต้นเบสนะครับนี่ได้ตามนี้เลย
แล้วก็มีทรงต้นอีกต้นหนึ่ง
อ๋อ
ในชมรมเหมือนกัน
อ๋อทรงต้นอีกต้นนึงก็ได้ด้วย
นั่นต้นใช่ครับ ชมรมบอนไซระยองเหมือนกัน
โอเค
แล้วก็ชิงกันเองครับรองยอดเยี่ยมก็ชมรมบอนไซระยองวันนี้ครับผม
อ๋อชิงกันเอง
ครับผม
อ๋อถ้าเป็นทรงต้นที่ชิงกันเองด้วย
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราต้องไปดูกันหน่อยว่าเป็นยังไง
ไม่ทรงต้นก็ชิงกันเอง ทรงต้นก็ชิงกันเองครับผม
โอ้ยตายแล้วคุณผู้ชม ก็คือวันนี้เนี่ย
ต้นนี้อายุ30 กว่าปี
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราขยับไปดูอีกต้นหนึ่งเลยแล้วกัน
ไปที่ทรงต้นครับ
เอาต้นนี้นะครับต้นนี้ก่อนเอาต้นไม่ส่งต้นนี้ก่อน แล้วนี่เดี๋ยวมาดูต้นที่เป็นรองชนะเลิศบ้างนะครับ
ครับ
คุณลุงครับต้นนี้เนี่ยไม่ชนะรองชนะเลิศไม่ทรงต้นเหมือนกันอันนี้คันนี้เป็นเกาะหินเหมือนกันเหรอครับเนี่ย
ครับ เขาเรียก นะครับโมกลาเกาะหินครับ
อ๋อ โมกลาเกาะหินนะครับแต่ว่าหินอันนี้คุณผู้ชม
ครับ
มันเป็นหินแบบหินชั้นน่ะ
ครับผม
ค่อนข้างที่จะแปลก
รังสรรค์สร้างรังสรรค์โดยอาจารย์ปี้
อาจารย์ปี้
อาจารย์
ครับ
บุญธรรมบำรุงจิต
อ๋ออาจารย์ปี้ระยอง
ประธานชมรมบอนไซระยองครับ ทั้งสองต้นครับ
อ๋อทั้งสองต้นนี้เลย
ครับแล้วโยนไปถึงสองต้นด้วยครับ
ครับ โอ้โหวันนี้อาจารย์ปี้นี่มา top form นะครับเก็บไปทั้งหมดเลย
ครับผม ครับ
ต้นนี้นี่อายุ30 กว่าปีแล้วเหรอ
ตอนนี้30กว่าหรือ30กว่าครับ
ครับ
ต้นนี้เป็นโลโก้ น่าจะเป็นโลโก้วัดมหาธาตุ
อ๋อ เหรอฮะ
คือเป็นครับ
โอ
เก่าแก่มากครับต้นนี้
้ โอ
ต้นหนึ่งแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งลักษณะคล้ายๆกันอย่างเงี้ย
้
โมกลาเหมือนกัน
มกราเหมือนกัน
ครับผม
โอ้โห
เกาะหินก็ใช้แต่จะเล็กกว่านี้ต้นนึงอีกต้นหนึ่ง
ต้น บอนไซที่เป็นโมกเนี่ยผมเห็นสังเกตว่าในงานเนี่ยมาหลายต้น
ครับผม
แล้วก็เขาก็มีดอกได้ปกติเลยไหมฮะ
มีดอกครับปกติครับ
มันไม่ใช่ว่าเป็นไม้จิ๋วอยู่ในกระถางแล้วจะไม่ออกดอกไม่ใช่
อันนี้ มันต้องมีความสามารถเฉพาะตัวเหมือนกัน
อ๋อแสดงว่ามันไม่ใช่ว่า ทุกคนทำแล้วจะได้ดอก
ได้ดอกแต่ไม่เสมอ
อ๋อ
แต่ออกไม่เสมอครับ
ถ้าอยากให้มันเสมอเสมอต้องยังไงมั่งครับ
มันก็ทำลักษณะเดียวกับชาครับต้องริดใบ
อ๋อ
ริดใบหมดพอใบแก่ก็ต้องริดใบ
สัต
ใบแก่ ก็ต้องริด ใบ แล้วมันจะแตกเสมอแล้วก็จะแตกดอก ก็ต้องมีปุ๋ยบ้าง
ครับ แล้วธรรมดาเนี่ยผมสนใจเรื่องดอกนะเพราะว่าหอมจริงๆดอกโมกนี่เป็นอะไรที่หอมมากมันออกได้ทั้งปีไหมครับ
ครับ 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 ทั้งปีครับ
ออกได้ทั้งปีด้วย
ตราบใดที่เราริดใบ
อืม
ทำดอกได้
ก็คือถ้าตัดแต่งมันอยู่เรื่อยๆนะ
ยก แต่งอยู่เลยยกเว้นหน้าหนาวครับ
อ๋อ
โมกไม่ชอบหนาว
อ๋อแสดงว่านี่ก็เพิ่งเหมือนจะเพิ่งออกดอกใหม่เลยตอนนี้
ไม่ชอบอากาศหนาว ครับผมนี่ดอกใหม่กำลังออกครับ
อ๋อดอกตูมๆยังขึ้นอยู่เลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับนี่เพิ่งริดเพิ่งทำแค่นี้เองแล้วก็
ครับ
โมกมันเป็นไม้ที่ว่า เหมือนเราจะว่าอมตะไหม
ครับ
เพราะมันได้ทั้งผิว
ครับอืมอืมอืม
ได้ทั้งใบได้ทั้งดอก
ครับ อืม
ราก และรากไม้ตอน
ครับอืม คือคำว่า
ไม้บอนไซอย่างหนึ่งจะบอกอย่างหนึ่งไม้บอนไซไม้ระหว่างไม้ตอนกับไม้ขุด
ครับ ครับ
ป่า
ครับ
เครดิตต้องไปอยู่ที่ไม้ขุดป่าครับ
อ๋อเหรอฮะ
แต่ข้างบนเนี่ยต้องมาสร้างแข่งกัน
อ๋อ
ไม้ตอนเนี่ยเราทำรากได้แต่ไม้ขุดป่ามันไม่ได้บางครั้งเราเดินป่าเนี่ยเพราะผมก็เป็นคนขุดไม้
อืม ครับครับ
ทั้งเดินเป็นวันก็ไม่ได้สักต้น
<laughs> คือเดินป่านี่เหมือนเดินหาสมบัติ
ครับผมใช่มันเดินหาก่อน เดินทั้งวันน่ะบางทีไม่ได้ไม้ถูกใจสักต้นไม่ได้ไม้โคนสวยสักต้นหนึ่งเท่านั้นเราต้องให้เครดิต
ครับ
ไม้ป่า มากไม้ขุดตอป่ามากกว่า
อืม
ไม้ตอนครับเพราะไม้ตอนเราทำรากได้
ก็คือไม้ คือไม้ป่าเนี่ยตอสวย ตอสวยมาจากป่า
ตอสวยมา
แต่ว่ารากเนี่ยจะแพ้ไม้ตอน
มารากจะแพ้ไม้ตอน
อ๋อก็แสดงว่าในแต่ละสายเขาก็มีดีมีเด่นคนละอย่างกันไป
ใช่มีดีไปเด่นคนละอย่างและไม้ป่ามาถ้าข้างบนสวย
เออ อืม ครับ
ไม้ตอน
ครับ
รากสวยข้างบนสวยนี่ก็มาวัดกันแล้วที่ใจกรรมการแล้วครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเครดิตจริงๆเขาจะให้ไม้ ขุดป่าครับ
ไม้ขุดป่าเพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมที่เขาพูดกันว่าเวลาคนไปเดินหาตอไม้ตอเดินหาตออะไรเนี่ย
ครับ
คือนั่นเงินทองทั้งนั้นน่ะ
เงินทองนั้นครับใช่ถูกครับเพราะผมก็เป็นคนขุดไม้เหมือนกัน
เออ อ่าใช่บางทีนี่เราขึ้นเขาไปนี่คือแบบไกลๆเลยอ่ะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับที่ข้ามสามลูกเขายังไม่ได้สักต้น
อืม <laughs> ก็เรียกว่าวันนั้นฟรีไป
ครับฟรีไปแต่ถ้ามันได้มาแล้วมันคุ้ม
อืม อืมอืมอืมของ
มันคุ้มสวยๆจะจัดมาจบป่ามานี่มันคุ้มครับ
อืม อืม
เนี่ยเขาให้ไม้ เครดิตไม้ธรรมชาติตรงมาก่อนไม้ที่เราเพราะไม้เนี่ยไม้ตอนเนี่ยเรามาสร้างเองสร้างยังไงก็ได้
อืม ครับ อืมแต่ด้านบนเนี่ยคือยังไงมันก็อยู่ที่ฝีมือคนละ
อยู่ที่ฝีมือครับอยู่ที่การสร้างอยู่ที่ฝีมือของคนครับ
อ่า ยิ่งวันนี้นะครับโดยเฉพาะที่อาจารย์ปี้เนี่ยมาคว้าไปถึง4รางวัลเนี่ยมันไม่ธรรมดามากๆเลยนะ
ครับ ครับผมเร่องไม่ธรรมดาของอาจารย์ปี้มีแน่นอนอยู่แล้วครับ
โอ้โหื เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวผมฝาก
เจ้าของถ้วยยอดเยี่ยมเอเชียแปซิฟิกครับ
เพราะงั้น
ไม้จิ๋ว
วันนี้ผมฝากคุณลุงไปเป็นนกพิราบสื่อสารให้ผมหน่อยเผื่อวันหน้าวันหลังจ้องชาวไร่จะไปหาอาจารย์บ้าง
ครับได้ครับ ได้ครับ
นะ
ได้ครับอาจารย์ยินดีต้อนรับทุกคนครับ
โอเค ครับโอเค
ยินดีต้อนรับทุกคนในสวนโดยเฉพาะวันอาทิตย์เราจะ
อืม
meeting กันอยู่ที่วันอาทิตย์ทุกอาทิตย์ครับ
อ๋อมีประชุมกันอยู่แล้ว
ครับผมทุกอาทิตย์ครับ
อืมโอ้เหมาะเลยเหมาะเลย
ทุกอาทิตย์ครับ
ครับ แล้วต้นนี้
โอ้ตัวนี้ไม่มีราคาเปิดครับ
ไม่มีราคาจริงๆ
ครับผม
คือ
มันเป็นไม้เก่าแก่ นานมากอะ
คือพูดง่ายๆนะ
ไม้30หรือ40ปีด้วย
คือต้นเนี้ยมันเกินคำว่าจะขายกันไปแล้วล่ะ
ใช่ใช่ถูก
ผมว่ามันคนที่จะได้ต้นนี้ไปครอบครองเนี่ยไม่ใช่แค่มีเงินหรอก
ครับและอาจารย์รักไม้มากทุกต้น
คุณ ถ้าเรียกว่าอาจารย์จะให้ไม้ต้นนี้ไปกับใครก็แล้วแต่นะผมเชื่อว่าเอาเป็นบารมีมากกว่า
ใช่ครับ
บารมีถึงจะได้ไป
ถูกครับ อาจารย์ขายไม้ยากครับ
การขายไม้ยากด้วย
จ้าคนไหนได้ไม้อาจารย์ไปคนนั้นถือว่าโอ้โห
อ๋อ
โชคดีมากอ่ะ
โชคดีมากนะ
นึกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูถัดไปนะครับ
ครับ
แล้วนี่อันนี้ต้นนี้คือ
หมากเล็กหมากน้อย
เป็นหมากเล็กหมากน้อยอันนี้ต้องคุยกับคุณป้าใช่ไหมครับ
โอเคคุณป้าเป็นเจ้าของ
ได้งั้นเดี๋ยวผมคุยกับคุณป้าต่อ
ชมรมบอนไซระยองเหมือนกันครับ
โอเคโอเค โอเคตอนนี้ก็คุณป้าก็มาจากชมรมบอนไซระยองเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
คุณป้าแนะนำตัวหน่อยคุณป้าอะไรครับ
ดิฉันชื่นพิษบัณฑิตค่ะ
คุณป้าชื่นพิษ
ค่ะคุณป้าชื่นพิษค่ะ
โอเคคุณป้าต้นเนี้ยก็คือเป็นของคุณป้าเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ต้นเนี้ยได้รางวัลไม้ยอดเยี่ยมนะครับประเภทไม้ทรงต้นนะครับมันเป็นไม้อะไรเอ่ยคุณป้า
หมากเล็กหมากน้อยค่ะ
เป็นหมากเล็กหมากน้อยนะครับ ผมอยากให้คุณผู้ชมดูต้นนี้นะครับเด่นๆเลยคือคุณผู้ชมดูโคนเขานะ โคนใหญ่ไหม
ค่ะ
โอ้โหแบบโคนใหญ่ๆเลยนะครับใหญ่ซะแบบว่า ใหญ่อย่างกับพวกกลุ่มกอแต่มันเป็นต้นเดี่ยวไง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเชฟเขาเนี่ยคือเหมือนเป็นไม้ใหญ่มากๆนะครับนี่ โอ้โหแล้วคุณป้าเลี้ยงมากี่ปีครับแล้วต้นเนี้ย
ต้นนี้25 ปีค่ะ
25 ปี
25 ปี
โอ้โห
ปกติแล้วเนี่ย
ครับ
พอริดใบแล้ว ใบมันจะเป็นสีม่วงอ่อนๆก่อนที่จะเป็นเขียวซึ่งในสวนเนี่ย
ครับ
ริดใบปุ๊บพอขึ้นมามันก็เขียวนะคะทุกต้นที่เรามีเพราะว่าของป้ามีประมาณ4 หรือ 5 ต้น หมากนะคะเฉพาะหมากนะ แต่ต้นนี้จะแปลกกว่าต้นอื่นมันไม่ได้เป็นโรคนะคะไม่มีโรค เนี่ยค่ะไม่มีโรค
แต่สีผิวดีมาก
สีผิวนี่ก็ๆถ้าปกติคุณป้าชอบสีขาวๆเนาะ
สีผิวดีมาก อ๋อครับ
แต่ท่านประธานเนี่ย
ครับ
ชอบสีธรรมชาติแบบนี้เพราะว่าเราใช้น้ำบาดาล
อ๋อ
อาจารย์ใช้น้ำบาดาลค่ะทุกต้นเนี่ยค่ะน้ำบาดาลมันก็เลยจะเป็นแดงๆแต่พอคุณป้าริดใบเมื่อไหร่คุณป้าเอากลับบ้านคุณป้าก็จะไป
อ๋อ
ขัดให้ขาว
ให้ขาวขึ้นมาหน่อย
กลับมาหาอาจารย์อาจารย์บอกไปทำอะไรมาอาจารย์ชอบธรรมชาติ
คุณผู้ชมอันนี้มันก็เป็น อะไรเนี่ยถ้าจะเป็นเทคนิคนึงเลยนะอันนี้อย่างน้อยผมก็เพิ่งรู้แหละว่าเลี้ยงด้วยน้ำบาดาลแล้วสีไม้จะดูเข้ม
ค่ะแต่ที่บ้านใช้น้ำประปาค่ะก็จะขาว
ขาไม้ก็จะขาว
นะคะอย่างลู่ลมอะไรเนี่ย
ดูอย่างนั้นนะ
ค่ะลู่ลมที่อยู่ตรงนู้นก็ได้รางวัลนะคะลู่ลมไม้ไม่ตรงต้น ขาวใช่เพราะที่บ้านใช้น้ำประปา แต่ที่ชมรมใช้น้ำบาดาล ทุกต้นเหมือนกันเลยคะที่ต้องไปไว้บ้านอาจารย์เพราะต้นนี้ชอบแดด 100% ที่บ้านมันจะมีบ้านบังอะค่ะ บ้านในหมู่บ้านนะคะมันก็จะติดกันเนาะ
ครับ
เราก็เลย
ก็เลย
ยกไปบ้านอาจารย์
อ๋อให้อาจารย์ช่วยฟูมฟัก
อาจารย์ก็ดูเราก็ไปเยี่ยมอาจารย์ทุกวันหรือไม่ก็ 2-3 วัน
เยี่ยมอาจารย์หรือเยี่ยมต้นไม้ครับไม่รู้ <laughs> ปนๆกันแล้ว
ช่วยกันนะคะ
ช่วยกันช่วยกัน
เพราะอาจารย์ทำไม้ทุกวันค่ะเพราะไม้เยอะมากในสวนนะคะ
โอ้โห
ในสวนไม้เยอะมาก
ผมมีความรู้สึกว่าอยากไปมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวสักวันหนึ่งไประยองเนี่ยต้องไปแน่ๆแล้วฮะ
โทรได้เลยค่ะโทรหาคุณป้าเดี๋ยวคุณป้าบอกอาจารย์ได้
แล้วต้นนี้เนี่ยคือคุณป้า เรื่องดินเรื่องอะไรนี่คุณป้าดูแลยังไง
อ๋อดูอันนี้ต้นนี้เมื่อก่อนใช้ หินภูเขาไฟ
ครับ
พอตอนหลังนี่อาจารย์บอกว่า มันก็ดีอะนะคะ
ครับ
มันรากไม่เกาะพอตอนหลังอาจารย์จะใช้ ใบฉำฉา ใบฉำฉานะคะแล้วก็ผสม หินนิดหน่อย เนี่ยค่ะก็งามนะคะ
ก็งามนะครับแล้วก็เปลี่ยนบ่อยไหมครับดิน
โอ้โหนี่2 ปียังไม่ได้เปลี่ยนเลยค่ะเพราะไม้เราก็เยอะค่ะเพราะว่าที่บ้านก็มีไม้เยอะเฉพาะที่บ้านเองก็เป็น100 กว่าต้น
แสดงว่าเนี่ยที่เราทำเป็นหลักก็คือพวกการตัดแต่งที่ทำบ่อยกว่า
ใช่ค่ะตัดแต่งแต่ถ้าเราดูว่าใบมันชักจะเป็นสนิมเนี่ยค่ะอาจารย์จะบอกเลยว่ามันต้องเปลี่ยนดินแล้วแล้วเราในชมรมก็จะมาช่วยกันนะคะ
มันอาจจะขาดพวกแคลเซียมแล้วอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ
ไอการที่ใบเป็นสนิมที่ว่าเนี่ยเราต้องเปลี่ยนดินเนี่ยคือใช้ได้กับไม้ทุกประเภทไหม หรือใกล้เคียง
ทุกประเภท
ทุกประเภทเลย
ทุกประเภทค่ะโมกนี่ก็เหมือนกัน
โมกก็เป็น
ค่ะ
อ๋อถ้าคุณผู้ชมเห็นมันจะเริ่มจากขอบใช่ไหมใบถ้าเริ่ม
ไม่ค่ะเป็นจุดๆ
อ๋อเป็นจุด
เป็นจุดๆถ้าเป็นจุดเมื่อไหร่ริดใบ อาจารย์จะสั่งริดใบ พออาจารย์จะทราบเลยว่าต้นนี้เปลี่ยนดินมาเท่าไหร่แล้ว อาจารย์จะจำได้แม่น
อาจารย์บอกไปเปลี่ยนดินเลย
เปลี่ยนดิน พอเปลี่ยนดินก็เรียกสมาชิกเนี่ยแหละ
อ๋อ
เสื้อเขียวทั้งหลายหนุ่มๆ
วันนี้เราได้หลายเรื่องเหมือนกันนะวันนี้นะจากชมรมบอนไซระยอง
โอ้ถ้าอาจารย์มาจะดีมากค่ะ
ครับผม
ไม้ในสมาชิกชมรมบอนไซระยองทุกต้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าใหม่
ครับ
ต้องผ่านมืออาจารย์ทุกต้นครับ
อ๋อ
ใช่
นี่
สมาชิกในชมรมบอนไซระยองนะครับ
เรียก
ไม้ทุกต้นครับ
ทุกต้นค่ะ
อย่างนี้
ทุกต้นครับต้องผ่านมืออาจารย์ทุกต้น
อย่างนี้เราพูดได้เลยไหมว่าเนี่ยว่า ศูนย์รวมของบอนไซระยองเนี่ยคืออาจารย์นี่แหละ
คืออาจารย์ปี้ครับ
พูดใช้คำนี้ไม่เกินจริงเลยนะ
คืออาจารย์บุญธรรมบำรุงจิต
โอ้โห
ทุกคนครับไม่ว่าสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่สมาชิกที่ออกไปแล้วไม้ผ่านมืออาจารย์
ผ่านมืออาจารย์ทั้งนั้นเลย
ทั้งนั้นเลยครับทุกต้นครับ
โอเค
คือท่านไม่ปฏิเสธใคร
งั้นเดี๋ยวเราไปดูไม้ที่ผ่านมืออาจารย์อีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้เป็นรองชนะเลิศเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นนี่อันนี้ก็โมก
ค่ะ
โอ้วันนี้โมกได้เยอะได้รางวัลเยอะจริงๆ
ระยองนี่มีโมกมากที่สุด ราชบุรีก็ยังมาดูไม้เรา
อุ้ยคุณผู้ชม อันเนี้ย คือผมจะพูดว่ายังไงนี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เยอะค่ะอันนี้น่าจะตก 30-40 ปี
30-40 ปี
เนี่ยคู่มากับอาจารย์
คุณผู้ชมมัน คือมันแทบจะ
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงกันเลยอ่ะ
แต่อันนี้แก่กว่า
แต่อันนี้แก่กว่า
แก่กว่า
แต่คือลักษณะเชฟของเขาเนี่ยดูแล้ว
ผม
ไม่รู้จะพูดใช่คุณป้าพูดถูกผมกำลังจะพูดผมกำลังจะบอกว่าดูแล้วมันรู้สึกได้ว่าเป็นคนทำคนเดียวกันอ่ะ
ใช่รู้เลยค่ะแล้วเหมือนพูดไม่ถูกค่ะคุณป้าก็โชคดีนะมีบุญนะมาเจออาจารย์ปี้ คุณป้าปลดเกษียณมา14 ปีเนี่ยค่ะได้เจออาจารย์คุณป้าได้ยอดเยี่ยมมาไม่รู้กี่ต้นแล้วค่ะ
ครับ บอกตรงคุณผู้ชมไม้สองต้นนี้ทำผมขนลุกเลยนะ ผมเห็นแล้วแบบว่ารู้สึกว่าเหมือนไม่รู้ยังไงอะแต่เรา คือผมอะ ทำไม้อะไรไม่เป็นหรอกแต่พอเราดูแล้วรู้สึกมันมีความรู้สึกบางอย่าง
เหมือนกับอะไรมัน
ใช่ ผมรู้สึกงั้นจริงรู้สึกจริงรู้สึกจริงมันเหมือนมีพลังของอาจารย์มาเลยอ่ะคุณป้าผมลืมถามเลยเมื่อกี้ ต้นนี้
ค่ะ
เท่าไหร่คุณป้าถึงจะขาย <laughs> นี่
อ๋อคือถ้าถามคุณป้านะคะก็ตอนนี้เราอายุเยอะแล้วโดยเฉพาะคุณลุงเนี่ย80แล้วคุณลุงจะไม่ขายเลยค่ะ
ครับ อ๋อนี่
คือว่าเอาเป็นจิตใจของคุณลุงอะค่ะว่าถ้าเลี้ยงมาถ้าขายไปต้นนี้ไม่มีเพราะแต่ละต้นเนี่ยมันไม่เหมือนกันค่ะเนี่ยต้นนี้กับต้นนี้ก็ไม่เหมือนกันหมากที่เรามีอยู่ไม่เหมือนกันเลยค่ะ
มันไม่มีอีกแล้ว แสดงว่าไม่ว่าจะต้นนี้หรือต้นนี้
ก็ไม่ขายค่ะไม่ขายค่ะ
ก็ไม่ได้ขาย นี่คุณผู้ชมผมถึงได้บอกคุณผู้ชมแล้วบอกแล้วบอกอีกว่า คุณผู้ชมจะมาถามผมว่าบอนไซต้นนี้ราคาเท่าไหร่
ค่ะ
ผมน่ะตอบคุณผู้ชมไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่ว่า คือมันไม่ได้เหมือนกับของที่ปั๊มออกมา
ใช่ค่ะอันนี้เป็นฝีมือนะคะ
นะ ใช่มันพูดอย่างนั้นไม่ได้ใช่
มันเป็นศิลปะอะค่ะเป็นศิลปะ
คุณผู้ชมต้องไปตามหาเองคุณผู้ชมต้องเจอเนื้อคู่คุณผู้ชมเองอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมถึงจะได้ของแบบเนี้ย
ค่ะ ถ้าไปที่ชมรมนะคะ
ครับ
จะ Amazing อ่ะพูดจริงๆไปต้นนี้ก็สวยต้นนี้ก็สวย ไม่รู้จะเลือกต้นไหนอะค่ะสวยจริงๆค่ะ
คุณป้าครับที่ผมอยากรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าบอนไซเนี่ยคือไม้ที่ค่อนข้างที่จะเน้นเรื่องใบ
ค่ะ
นะค่อนข้างที่จะเน้นเรื่องใบทีเนี้ย
ค่ะ
ผมก็เชื่อว่าต้องโดนปัญหาพวกแมลงรบกวนบ้างแหละ
อ่าค่ะค่ะ
ทีเนี้ยเขาใช้ยาหรือใช้อะไรได้บ้างไหม
อ่า ค่ะได้ค่ะ
ครับ
คือถ้าโมกนะคะ
ครับ
โมกไม่ค่อยมีโรค
โมกไม่ค่อยมีโรค
ไม่มีโรคที่ในสวนเรานะคะในสวนทั้งสวนคุณป้าแล้วก็สวนชมรม
ครับ ครับ
แต่ของเราเนี่ย อาจารย์จะไม่ใช้เคมีเลย เราจะใช้ปุ๋ยธรรมชาติเช่นขี้วัว
ครับ
เป็นหลัก ไม่ใช้นะคะแต่ว่าปุ๋ยที่จะใส่เนี่ยก็เป็นอินทรีย์ค่ะแต่ว่าใส่สม่ำเสมอเช่นว่าเราจะใส่วันหวยออก หรือว่า
อ๋อ
เดือนละ2 ครั้งหรือเราจะใส่
อ๋อ
วันเดียว
อ๋อ
จะวันไหนก็ได้
ครับ
คือในชมรมเนี่ยก็มี อาจารย์กับคุณลุง
ครับ
จะสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นไม้คุณลุงก็จะติดรางวัลใบจะมันนะคะ
อืม
เห็นไหมคะ นะคะ
นี่คุณผู้ชม
คือคุณลุงกับอาจารย์นี่เขาจะคุยกันบ่อยๆนะคะ
ครับ
ก็พอคุณลุงเขาแบบนี้อาจารย์ก็ก็ดีนะอย่างของคุณลุงคิดแล้วคุณลุงจะลดน้ำก็คือเวลาไหนล่ะลดน้ำ ก็เอาเวลาเดียว
อ๋อให้เป็นประจำ
ประจำค่ะ
อ๋ออย่างเช่นว่า
สมมติว่าคุณลุงลด 4 โมงเช้า
ก็ลดอย่างทุกวัน
ก็ลด4 โมงเช้าทุกวัน
อ๋อ
แล้วถ้าเย็น 4 โมงเย็นไม่ถึง6 โมง
อ๋อ
ก็จะลดแบบนี้
อ๋อ
แต่ถ้าวันไหนต้องลดมื้อเดียวถ้าเนี่ยเรามาธุระอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ลด2 โมงเย็น อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อลดโชคไปเลย2 โมงเย็นอ๋อ
โชคไปเลยนั่นมื้อเดียวมื้อเดียว <laughs> อย่างเรามาอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเขียนไว้เลยว่าลูกต้องดูให้เรานะแบบนี้
อ๋อโอเค อ่า 2 โมงลดเยอะหน่อยโอเค
ใช่ค่ะและส่วนถ้าเป็นคือที่บ้านก็มีเทมหน้าด้วยแต่อันนี้ไม่มีโรคค่ะ ถ้าเทมหน้าเราก็จะใช้
ครับ
น้ำผึ้งฟันอะไรนะ
อ๋อน้ำส้มควันไม้อ๋ออ๋อใช้พวกนั้น
ฟัน ผสมบางๆวันเว้นวัน วันเว้นวันค่ะแล้วก็ลดรากด้วย
อ๋อ
แค่นั้น แต่ว่าอันนี้ไม่ใช้ค่ะ ไม่เคยใช้
อันนี้ไม่ใช้เลย
ไม่ใช้ค่ะ
สุดยอดเลย
ถ้าไปคุยกับอาจารย์ก็ดีนะคะ เชิญนะคะ
โอ้ยผมอยากไปแน่นอนคุณป้าฟังมาขนาดนี้ผมอยากไปแล้ว
ได้
นะครับ แต่ถ้าวันไหนผมมีโอกาสไปทางภาคตะวันออกเนี่ยเดี๋ยวผมได้แวะระยองแน่นอนเลย
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ขอบคุณ
งั้นก็เดี๋ยววันนี้เราลาคุณผู้ชมไปเลยแล้วกันนะคุณป้าเนอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคราวหน้ามีงานอะไรที่ไหนอีกก็อาจจะได้เจอกันอีกเนาะ
ค่ะ
ครับผมวันนี้ผมกับคุณป้าเดี๋ยวขอลากันไปก่อนนะครับขอบคุณนะครั
สวัสดีค่ะ
บคุณป้าขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ